สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนสูตร 1 แล้วก็สูตร 2 ของแอดหอยขมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง สูตรที่ 1 ของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีเลข 5 เข้าหลัก 10 ส่วนสูตรที่ 2 นี่หลุดนะครับ หวยออก 252 ย้อนไปอีกงวด สูตรที่ 1 ของอาจารย์เข้า 2 ตัวนะครับ มี 1 กับ 5 ส่วนสูตร 2 นี่หลุดนะครับ งวดที่ออก 14537 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เด่นบนสูตรที่ 1 คำนวณได้ 0167 นะครับ 0167 ส่วนสูตรที่ 2 คำนวณได้ 578 นะครับ ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 7 เจ้าของข้อมูลบอกว่าที่เหลือจับมัดเป็นคู่สลับ ได้ทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันทุกท่าน ก็จะมี 50 51 56 80 81 แล้วก็ 86 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างของอาจารย์นะครับ เลขติดล่างงวดก่อนก็เข้าทุกท่าน มีเลข 2 หวยออก 22 งวดก่อนหน้าก็เข้านะครับ มีเลข 7 งวดที่ออก 37 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2359 นะครับ 2359 ตามนี้ครับ แนวทางของแอดหอยขม มีทั้งข้อมูลด้านบนแล้วก็ข้อมูลด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวยนะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย เด่นบน 2 ของอาจารย์เข้านะครับ 2 ตัวมี 25 3 ตัวมี 225 หวยออก 252 สำหรับงวดใหม่ เด่นบนของอาจารย์ได้ 9 นะครับ เด่นบน 9 ตัดแต้มรวม 3 ตัวบน ชุด 2 ตัวของอาจารย์อยู่ถัดลงมานะครับ มี 91 93 94 95 98 99 ชุด 3 ตัวก็ตามที่เห็นนะครับ ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนางนะครับ ใบนี้งวดก่อน ไปฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางโครงสร้าง110หน่วย หลักร้อยนี้หลุดนะครับ ส่วนแนวทางหลัก10กับหลักหน่วยมัดรวมได้25มาเป็นตัวกลับ ชุด3ตัวอยู่ด้านล่างหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ แนวทางของอาจารย์ตามนี้ทุกท่าน หลักร้อย คำนวณได้2 3 4 5หลัก10คำนวณได้9หลักหน่วยคำนวณได้0 1 2ถัดมาจะเป็นแนวทางโครงสร้าง110หน่วยบนของแอดยืน งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ หลักร้อยของอาจารย์นี้หลุดนะครับไม่มีเลข2หลัก10เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข5หลักหน่วยก็เข้านะครับมีเลข2หวยออก252งวดก่อนหน้านั้นครับ16พฤศจิกายนแนวทางของอาจารย์มาครบ ทุกตำแหน่งเลยนะครับหลักร้อยมี1หลัก10มี4หลักหน่วยมี5งวดที่ออก145สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ยังไม่ได้ให้มาทุกท่าน ให้มาแต่หลัก10กับหลักหน่วย หลัก10ของอาจารย์คำนวณได้1 2 4 5หลักหน่วยคำนวณได้3 4 5 9ตามนี้ทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดยืนนะครับใบนี้เป็นข้อมูล2ตัวบนชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี52นะครับเข้าตรงๆแถมลงไปล่างด้วยนะครับมี22งวดก่อนหน้านั้นก็มี45ตรงๆนะครับ แล้วก็แถมลงไปล่างด้วยนะครับมี73งวดที่ออก14537สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน16ธันวาคม ชุดเต็มของอาจารย์ตามนี้นะครับไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ต่อมาจะเป็นแนวทาง10บนสูตรทำมือนะครับสามารถเก็งด้านล่างได้ด้วย งวดที่ผ่านมามีเลข5นะครับเข้าหลัก10นะครับ ส่วนเลข2นี้ก็แถมลงไปด้านล่าง 3 งวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 4 5 ทุกท่าน 1 2 3 4 5 แนวทาง 10 บน สูตรทำมือสามารถเก็งด้านล่างได้ด้วย มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดให้ด้วยใจนะครับ งวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์มี 22 นะครับ ลงไปด้านล่าง งวดก่อนหน้านั้นมี 54 ไปด้านบนเข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 60 10 30 61 11 31 62 12 32 จับ 890 ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกชุดของอาจารย์นะครับ ชุดนี้งวดก่อนหลุดทุกท่าน งวดก่อนหน้าเข้านะครับ มี 54 งวดที่ออก 145 สำหรับงวดใหม่ ชุดนี้ของอาจารย์มี 60 62 30 32 จับ 89 ใส่เข้าไป แนวทางสูตรคำนวณของแอดให้ด้วยใจนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มของอาจารย์ปรีชา งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 52 3 ตัวนี้หลุดนะครับ 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 2 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวามือ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2568 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 นะครับ 3 ตัวให้มาเป็นแนวทางทั้งหมด 6 ชุด ส่วนข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ มี 85 50 54 75 73 93 83 56 แล้วก็ 97 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดซันเดย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 5 ก็เข้านะครับ ไปด้านบนเข้าหลัก 10 ส่วนข้อมูลชุด 2 ตัว 3 ตัวของอาจารย์นี่หลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 ตัวของอาจารย์มี 16 14 12 3 ตัวได้ 412 กับ 612 มาต่อกันที่แนวทางของ TWC นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลด้านบนของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นมีเลข 5 2 ตัวมี 52 ตรงๆ 3 ตัวของอาจารย์หลุดนะครับ ผิดหลักร้อยทุกท่าน ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์ให้เป็นข้อมูลบนมานะครับ ใบนี้แยกให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์ 5 กับ 6 นะครับ มีสูตร มีชุด 2 ตัว ตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ สังเกตให้ดีจะมีชุดที่ขีดเส้นใต้ เน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ตัวดับคำนวณได้ 9 นะครับ ตัวเด่นก็คือเลข 7 2 ตัวมี 73 74 75 76 77 แล้วก็ 78 ชุดที่อาจารย์เน้นสุดก็เห็นจะเป็น 75 นะครับ รองลงมามี 78 76 แล้วก็ 74 แนวทางสูตรคำนวณของ TWC มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยหล่านะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 4 2 ตัวได้ 46 ชุดเดียว 3 ตัวมี 546 846 แล้วก็ 946 เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 7 ชุดล่างมี 07 37 แล้วก็ 57 นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ